ได้ยินเห็นคุณปู่แกขึ้นนะคะ พี่ปู่ขึ้นนะคะ โอ้ยตายแล้วเด็กน้อยก็ไม่ปล่อยระวางนะอีเป็ดนี่ พี่น้องคะนะ ใครที่เข้าไปไอ้นี่มันนะ เข้าไปเม้นมันนะ ช่วยบอกมันด้วยนะ มึงเป็นเพศแม่นะ มึงเป็นเพศแม่ ทำไมถึงดูถูกเด็กนะคะ ดูเด็กเป็นไอ้นี่เหรอ เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย มึงไปด่าเขาทำเหี้ยอะไรอีสัตว์หืม หรือว่ามึงโกรธเกลียดพ่อเขามากมาย มึงถึงได้อะไรกันนักกันหนา กับเด็กมึงก็ไม่ปล่อยระวาง โอ้โห ตายแล้ว สมควรแล้วที่ปู่เรียกมันว่าอีช้างขยอ่าอีช้างอะไรนะ ช้างเขย่งเย็ดเหรอ <laughs> กูสะใจจังเลยคำนี้ อีดอกทองนะ แม้แต่เด็กมึงก็ยังไม่ปล่อยระวาง อู้ตายร้อนเหลือเกินนะผัก อุ้ยลาน อ่า รถทัวร์นะคะ นี่มาจอดแล้วมาจอดรถทัวร์บนหน้าผากข่อยนี่นะคะ อือหือ นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว สบายสบาย อากาศสบายสบายพี่น้องค่ะนะคะ เออ ได้เห็นกำลังทำกับข้าวอยู่ไปได้เจอคลิปปู่ขึ้นมา โอ้ฉันไปตามหาเลยจ้า สี่นาทีนั่งด่าเด็กอีสัตว์ มึงโรคจิตหรือเปล่า ทะเลาะกับใครไม่ได้แล้วหรอ ต้องไปทะเลาะกับเด็กอีควาย คลิปนี้ นะ กูจะบอกมึงให้ให้ให้นะ ถ้ามึงเอาเด็กมามูลี่ ชีวิตของมึงเนี่ยบัดซบสุดๆนะ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า มึงก็ไปเกาะแดกแล้ว แล้วผลสุดท้ายมันนั่งด่าเด็กอีกเหรอ อุ้ยตายน่าสมเพชจังเลยอ่ะ อีอึ่งพองลม หืม มันเป็นอะไรนักหนา เด็กก็ไม่ไม่ปล่อยวาง อีสัตว์นะ รอเถอะ รู้ว่าหนังหน้ามึงอ่ะ ไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ กูว่าเนาะมันเล็กไปหรือเปล่าว่าไอ้ถุงยางอ่ะ ปู่มันต้องเอาถุงขยะอีสัตว์เนี่ย เอาถุงขยะสวมแล้วก็เอาไอ้คก อ่า ตำคกนะ ไม่ใช่สากนะ สากมันน้อยไป อีสัตว์นี่ต้องตัวคกที่เขาเอาไว้ตีเอาไว้ตำข้าว อ่า อันข้าวข้าวเปียกนั่นนะนะ ต้องเอาคกเลยรุ่นนั้นเลยนะ ไม่ต้องไอ้นี่เลยเสียห่อใส่ถุงอันถุงขยะนะคะ เสียบเข้าไปอีสัตว์นรกนี่ โอ้โห ขนาดเด็กมันยังเอาออกมา มันนั่งวิจารณ์ น่าเกลียดเด็กมันเด็กน้อยอ่ะ เพิ่งเกิดอ่ะ เขาเขาไปยุ่งอะไรกับมึงนะ อีนี่อีกตัวหนึ่งแล้ว พอกันกับอี อีตาโปนเลยนะ มาถึงก็ด่าลูก อ่า มูลี่ ลูกน้องอาย่า ตอนนี้อีสัตว์นี่มามูลี่ น้องพลอย กับน้องตะ อ่า น้อง น้องตุ้มหมูอีก โอ้โห อีนี่มันไม่เคย ไม่เคย อ่า สัมผัสเด็กไงนะ มันไม่เคยแดกของเด็กไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ สมองเลยเบลอนะคะ แดกแต่อันของอันของเก่าๆเขาไงนะ ของที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของ มันก็เลยไม่รู้ เลย เลยไม่สามารถที่จะมีลูกที่มาเชยชม ไม่รู้ว่า อ่า การอยู่กับเด็กอ่ะมันทำให้เกิดความรู้สึกยังไงหัดมีลูกมึงไปหัดมีไปฝึกมีลูกก่อนไปอีสัตว์นะฝึกเลี้ยงลูกฝึกเลี้ยงเด็กสักหน่อยนะก่อนที่มึงจะออกมานั่งมูลี่เด็กอีควายนะตัวมึงเองเอาให้รอดอีคุณนายห้องเช่าอีอีคุณอีเม็ดขนุน อีเม็ดขนุนเน่า อีสัตว์ มูลี่แม้กระทั่งเด็กและอีกหน่อยนะอีกหน่อยมึงก็ต้องแหกแหกติ่งแตกมึงมานั่งมูลี่ว่าเฮ้ยทำไมแตกกูเหม็นจังวะใช่ไหมอีสัตว์ไปทำความสะอาดซะอีเหี้ยมึงต้องไปนู่นไอ้ปศุสัตว์ นะไปให้เขาตรวจเช็คอ่าสมองมึงนะว่ามันมันไม่มีรอยหยักแถมยังความคิดก็สกปรกไปนั่งด่าเด็กนี่เหรอนี่เหรอคำว่าอืมเป็นคนมีศีลธรรมโอ้โหอีสัตว์นะนี่ไปหลอก เอฟ ซี อะไรอีกอะ อะไรนะดินพญานงพญานาคเหี้ยอะไรฮะไหนมึงไม่เคารพพญานาคไงมึงเรียกปู่ปริจิตอะไรงูดินอีสัตว์แล้วมึงอะ อีหน้าหนังหนอนอีหน้าอีหน้าแตดหนอนนะมึงอะหน้าขยะแขยงที่สุดในสามโลกเลยนะเป็นผีเปรตที่ผุดนรกขึ้นมาอ่าแย่งอากาศหายใจอีควายนะคนอย่างมึงอะต้องเจออย่างกูนะใครก็ด่ามึงไม่ได้สะใจเท่ากูหรอกนะอีอีดอก อีดอกเดนอ่าติ่งแตดนะมึงอะมึงต้องเจอปากอย่างกูนี่นะอีควายกูน่ะเป็นแม่ค้ากูด่าได้สะใจมากกว่าปู่ปู่ได้แต่ไอ้อีช้างเขย่งแตดอะไรนั่นน่ะนะอย่างมึงเนี่ยอีดอกสำเพ็งอีอีอี โอ้โหมึงเข้าตลาดสำเพ็งสักหน่อยนะไปเจอแม่ค้าปากตลาดสำเพ็งหน่อยอีสัตว์หรือว่าก็เออมันไม่มีปัญญาไปหรอกเนาะขับรถได้อยู่แค่นั้นแหละเพราะค่าน้ำมันไม่พอไปหรอกนะอีคุณนายห้าล้านมึงเตรียมเถอะมึงเตรียมรับกรรมทำอะไรกับเด็กไว้อะไม่มีหรอกใครเขาจะปล่อยมึงไว้อีสัตว์กูคนนึงแหละถ้ามึงใครมูลี่เด็กมูลี่คนเฒ่านี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่านั่นนี่มึงโดนนะมึงโดนแน่ๆคลิปนี้กูจัดให้มึงเต็มๆนะอีควายอีอี ปีอีมุดหีหมามาเกิดนะมึงอ่ะมึงไม่ได้มุดหีคนมาเกิดมึงมุดหีหมามาเกิดมึงรู้หรือยังมึงรู้ตัวหรือยังว่ามึงมุดหีหมามาเกิดชีวิตมึงถึงได้เป็นแบบนี้นะกูจะบอกให้เออนี่ แสดงว่าที่ที่มึงอยู่เนี่ยอากาศไม่ดีใช่ไหมอากาศไม่ดีใช่ไหมมึงถึงได้มีความคิดที่อุบาทสัตว์เหลือเกินอุบาทจริงๆความคิดเนี้ยมึงอุบาทมากนะอีควายมึงดูนี่มึงดูบรรยากาศบ้านกูนี่ข้างหลังเนี่ยนี่มึงเบิ้งเบิ้งอากาศน่าอยู่ไหมเนี่ยนู่นนู่นนู่น นี่แล้วกูจะให้ดูหน่อยที่กูน่ะยาวไปถึงนู่นน่ะพูดนะตรงต้นไม้ใหญ่ๆน่ะนะเออตรงต้นไม้ใหญ่ๆน่ะเห็นไหมต้นไม้ใหญ่ๆสุดข้างหลังนู่นน่ะ นะสุดข้างหลังพุ่นน่ะต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นน่ะนะนู่นบริเวณเนี่ยที่กูหมดเลยเนี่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 ยที่ของกูหมดเลยนะเออนะมึงไป มึงอย่านั่งมโนว่าแต่ตัวเองรวยห้าล้านห้าล้านกูไม่มีตังค์หรอกกูไม่รวยอีสัตว์นะ กูอยากจะบอกกับมึงจังเลยนะไอการที่มึงมานั่งมูลี่เด็กหรือมูมูลี่คนแก่หรือมูลี่ใครก็ตามแต่มึงดูหนังหน้ามึงก่อนก่อนที่จะไปนั่งมูลี่เด็กนั่งมูลี่คนนั้นคนนี้อีสัตว์ทุกวันนี้ยังขอทานแดกอยู่เลยนะยังโอ้โหเอาไม้เอาไม้ตามแตดไปให้ เอฟ ซี บูชานะกูก็ไม่รู้ว่ากูจะ <laughs> ตอนแรกกูก็อยากจะช่วยนะกูอยากจะช่วยบูชาจังเลยไอ้ไม้ตำแตดเนี่ยนะแต่กูคงไม่เอาแล้วล่ะกูกลัวกูกลัวอ่าบูชามาแล้วกูจะเป็นอย่างมึงนะเป็นอย่างแบบ โลกมนุษย์นี้เขาไม่อยากจะจากไอ้นี่มึงอะนะอีสัตว์ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมอ่าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ห้าหก นาทีโอ้ยมดกระสอบข่อยเหลือเกินโอ้ยวันนี้เราแต่งชุดสีหวานไง มดก็เลยชอบนะคะมดชอบของหวานๆพี่น้องนะคะแต่ของเน่าๆเฟะอย่างมันนะมดคงจะไม่ ไม่ไปขึ้นนะคะคงจะเป็นมดแดงไฟนะคะไปกัดปากมันอีสัตว์นี่ใช่ไหมพี่น้องอืมนะ ฝากด้วยนะคะวันนี้สาวลพบุรีไม่ได้ไปไหนหรอกแต่งตัวชิวๆอยู่ที่บ้านเฉยๆนะคะก็เลย มาจัดให้สักดอกหนึ่งพอดีเห็น เห็นปู่ขึ้น เอ๊ะเราก็งงว่าทำไมปู่ขึ้นขึ้นทำไมเพราะอะไรเพราะสาเหตุอะไรอ๋อที่ไหนได้อีสัตว์นี่ไปแตะต้องเด็กนี่เองนะกูจะบอกมึงให้ชีวิตของมึงอ่ะจะบรรลัยก็เพราะปากรู้เปล่านะเออไปหามึงมึงอย่าเพิ่งกลับนะปอยเปรตนะมึงอย่าเพิ่งกลับอีสัตว์รอก่อนเพราะนาทีกับโพธิเขามีเวลาให้มึงทั้งปีนะอุ้ยได้ยินข่าวว่า หกกระทงเหรอ โอ้โห หนักๆทั้งนั้นเลยนะ มึงคราวนี้ไม่รอดแน่นะมีอาญาอยู่แล้วใช่ไหมโดนอาญาไปอีกหกโอ้โหตายแล้วก้านะคะขอให้มึงโชคดีนะสำลักคดีความตายนะคะแล้วไม่ต้องออกมาโกหก เอฟ ซี อีกนะเอออย่าหาออกโกหกนะโกหกไปนะเดี๋ยวเขาจับได้มึงจะหนาวรอเตรียมตัวขึ้นบัลลังก์ ร้องไห้อยู่หน้าศาลอยู่หน้าบัลลังก์คนเดียวแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์จ้าวันนี้คือจิมาสดๆเลยเด้อค่ะนะลิปสติกบ่ต้องแป้งบ่ต้องบ่ต้อง อันพระรามแกวดพระรามเก้ากันยังบ่ต้องนะคะ พี่น้องค่ะยังไม่ได้อันนี้เลยนะคะ เพิ่งจะตื่นนะคะ แล้วก็ลงไปเอากาแฟมานะคะ ก็บังเอิญว่า นั่งทำงานอยู่สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ สักชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ พอดีกาแฟหมดก็เลยลงไปเอากาแฟ ก็เลยไปเห็นคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมา ต้องขอบคุณเจ <laughs> เจ ต้องขอบคุณมาดามราเต้นะคะ ที่เอาคลิป เอ่อ ขอทานออนไลน์ดีกว่ามะ อืม เริ่มมีการบีบน้ำตา เรียกร้องความสนใจจากแขกแขกเกิดเกิดทั้งหลายนะคะ เรียกความสนใจไม่ว่าจะเป็น อ่า สมา อ่า อะไรเขาเรียกอะไรอะ ลูกศิษย์ ลูกหาของ อ่า วัดอวนอุ่นนะคะ วัดอวนอุ่นอุ่นน่ะนะคะนะคะ หรือฮิสทีเรียขึ้น หรือ เอ่อ สร้างกำแพงโกหก แล้ว หาที่ลงไม่ได้ หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาฟังนะคะ มาฟังซิ มาฟังซิ นะ โอ้โห ร้องห่ม มีร้องห่มและร้องไห้ วันนี้สมบทบาทมาก เธอเก่ง เก่งที่สุด นะคะ ไอ้การร้องไห้ของเธอน่ะ ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงใจนะคะ แต่อย่านั่งมโนกิน จิตนะจ๊ะหนู นะ พระ ท่านไม่มีสิทธิ์ห้ามญาติโยมขึ้นวัดหรือเข้าไป เอ่อกราบสักการะพระพุทธรูปพระพุทธรูปหรือพระพุทธองค์อยู่ในวัด เพราะวัดเป็นของสาธารณชนนะ ไม่ว่าคุณจะสร้างขึ้นมาเอง แต่ เขามีกฎของเขาอยู่แล้วแต่ละวัดเนาะอืมหนู หนูจะมาหนูจะมาเป็นไอ้นี่หนูจะเป็นเป็นเป็นปวงนะไบโพล่าขึ้นสันบอกหนู นะโอ้โหตายแล้วเอิญเรียกร้องหาอะไรก็ YouTube อีกหน่วยหน่วย YouTube ตรงไหนอะไรอะไรของมือมึงลุกขึ้นมาเป็นไอ้นี่เองไม่ใช่เหรอมึงอยากปกป้องอยากจะร้องเรียนไม่ใช่ก็ร้องไปสิอีดอกทองร้องไห้ทำไมฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรต้องร้องไห้ฮะนะอือหือน่าเบื่อ กูละเบื่อชีวิตมึงเหลือเกินเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้มึงเป็นไบโพล่าบออีปอบ อืมอืม ใครเป็นเจ้านายใครเหรออีดอกหืม โอ้โหทุกวัดเลยเอาตอนนี้ไม่วัดเดียวแล้วพี่น้องทุกวัดอืมไม่เอายูทูบเบอร์แล้วโอ้โห อีสัตว์นี่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์อีสัตว์นี่อะไรกะหรี่ข้างทางหุ้ยเนอะกะหรี่ข้างทางเดินเอาหอยถักถนนไปมโนว่าตัวเองเป็นนางฟ้านางสวรรค์อืม ไม่ใช่กะหรี่ค่ะอุ้ยพูดผิดตบปากตัวเองอืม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 นะอีอีนี่มันเป็นไอ้นี่ฮิสทีเรียนะคะฮิสทีเรียอะถ้าของขึ้นฮิสทีเรียเนี่ยขาดสัญญาปุ๊บนี่แลนโซนเลยเด้อค่ะบอกว่าลูกวัด อืมสงสารพระอืมต้องไปสงสารสงสารมึงนั่นนะฮิสทีเรียขึ้นท่านรองก็ไม่มาใช่ไหม โอ้ ยังยังโอ้กูแล้วสงสารมึงจังเลยนั่งโกหกตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่กี่เมื่อไหร่ลูกหนูตั้งหนูหนูโกหกตัวเองตั้งเรื่องสร้างเรื่องโกหกตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกบอกแม่หน่อยนะ อืม แสดงว่ามึงกับพระนี่นั่งคุยกันแบบทั้งทั้งอ่า ทั้งนอกทั้งในวัดเลยเหรออืมนั่งนอกกุฏิแล้วก็เข้าไปนั่งในกุฏิแล้วก็นั่งในห้องกุฏิหรือเปล่าอีดอกหืม โอ้โห คนนี้เขาใหญ่โตโมโหลานกว่ามึงน่ะเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปคุยกับพระอาจารย์แทนมึงมึงต่างหากแล้วที่ทำให้พระอาจารย์เสื่อมเสียมึงรู้หรือยังหืมอีสัตว์มึงไม่ต้องร้องไห้อีอีผีเปรตมึงตายไปมึงรับรองไม่ได้ขึ้นสวรรค์แน่ตกนรกขุมเดียวอีเหี้ย เดี๋ยวกูถามหน่อยที่มึงร้องเรียนไปน่ะ ในหมู่บ้านกกอกน่ะนะมีใครบ้างที่ไม่ใช้น้ำบาดาลและไอ้เสาไฟนั้นมันเป็นเสาไฟที่เขาซื้อมึงก็นั่งหน้ามืดตามัวร้องเรียนเขาอีดอกทองนะมึงเพียงแค่อยากจะหากระแสมึงเพียงแค่อยากจะมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ต่างหากแหละอีควายนะเกิดมาน่ะใช้สมองและสติปัญญาให้เยอะๆอย่าคิดแต่ว่าคนอื่นทำเพื่อให้คนอื่นเห็นตัวเองเป็นไอ้นี่นั่งโกหกตัวเองสร้างกำแพงโกหกตัวเองสร้างกำแพงโกหกชาวบ้านเขาเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเหี้ยอะไรเลยนั่งร้องไห้เนี่ยกูบอกเลยเตรียมพี่น้องคนไหนน่ะสนเป็นห่วงเพชรก็ช่วยช่วยสนับสนุนตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่เหรออีดอก ทำไมมึงรีบลบล่ะอีสัตว์เลขที่บัญชีอ่ะฮะ
ก็เริ่มลงมาแล้วแต่มันช้าหน่วยราชการมันช้ามีช่องไหน กล้าลงมาช่วยอย่างบ้างไหมขอหน่อยขออย่าง เป็นคนดีนี่ปราบคนเลวนี่มันยากจริงๆประเทศไทยมันถึงได้ตกต่ำ
อืม นี่มึงดีแล้วหรอ ดีแล้วหรอไปหาแดกอัน ของคนอื่นเขาน่ะฮะไปกินของคนอื่นเขานั่นน่ะกินน้ำใต้ศอกเขาน่ะศีลห้ามึงยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอะไรนะอ่า ผิดศีลห้ามึงอะไอไอกาเมระยะนะมึงอะมึงอะแดกเป็นระยะระยะอีสัตว์ กาเมน่ะนะกาเมแดกเป็นระยะระยะสุรานี่แดกทุกวันทุกวันถูกต้องไหมอีสัตว์ฮะหรือว่าตอนนี้ไม่มีไม่มีสุราแดกค่ะไม่มีอ่าของมึนเมาแดกใช่ไหมก็เลยมาเพ้อเจ้อมโนจิตติ่งแตกอีกอีเหี้ยหึ เดี๋ยวกูจะบอกมึงให้นะมึงไม่ต้องร้องไห้เพราะมึงทำตัวมึงเองทั้งนั้นนะมึงไม่ต้องเรียกใครเขาช่วยเพราะไม่มีใครเขาช่วยมึงหรอกนะไอ้เรื่องเหี้ยๆแบบนี้เขาไม่ช่วยมึงหรอกเพราะอีพวกเหี้ยๆพวกเนี้ยมันทำมาก่อนหน้ามึงมันก็ไม่มีใครเข้าลุกมาปกป้องไงอีสัตว์นะรู้หรือยังรู้หรือยังแต่ทำไมทางพวกกูเนี่ยลุกขึ้นมาปกป้องกันดีนะเพราะอะไรเพราะพวกกูรู้ว่าทุกคนออกมาเพื่อ อยากจะเห็นความยุติธรรมจริงๆไม่เหมือนมึงวิ่งแหกขี้แหกดากแหกตูดร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียนไม่ได้มองเห็นเลยความเป็นจริงคืออะไรนะแถวบ้านกูก็ขุดทั้งบ่อบาดาลขุดปลูก อะไรนะตัดมงตัดไม้เผาธงเผาถ่านทำกันทั้งนั้นนะวิถีชาวบ้านเนี่ยอีสัตว์มึงเข้าใจคำว่าวิถีชาวบ้านไหมอีดอกทองเอ๊ะกูก็ได้ยินข่าวว่ามึงอะถูกถูกในประเทศออกมาจากอเมริกาก็เป็นหลายสิบปีแล้วมึงยังยังคิดว่ามึงยังอยู่ในอันลาสเวกัสอยู่หรออีดอกทองฮะฝากดูไว้นะจ๊ะมึงอย่าร้องไม่ต้องร้องไม่ร้องร้องทำตัวเองอีดอกนะไป นู่นไปมุดผ้าเหลืองพระต่อไปอีสัตว์นั่งดูดไอ้เจียวพระนู่นอีเหี้ยนะถ้ามึงจะเข้าไปทำให้พระเสียขนาดนี้แล้วอ่ะนะมึงต่างหากเลยที่ทำให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพินาศก็เพราะมึงนะแล้วมึงห้ามแตะนะวัดด่านพระอินทร์นะอีสัตว์นั่นน่ะท่านถือศีลสูงกว่ามึงแล้วอยู่เหนือกว่าพระที่มึงนั่งเอาตูดโคกเขย่าเขย่าอยู่นั่นอีควายนะถ้าพระอาจารย์วัดปวนปุ่นไม่อยากจะ เสียชื่อเสียงเพราะอีอีดอกทองนี้ก็กรุณาเฉดหัวมันออกจากวัดซะอย่าให้ค่าคนจังไรบรรลัยแบบเนี้ยคน นั่งโกหกประชาชนทั้งโลกตั้งแม้กระทั่งตัวเองยังโกหกแล้วจะมีมีอะไรเรื่องจริงที่จะไม่โกหกพระอาจารย์นะไม่ใช่ว่าไม่นับถือเพราะหนูไม่รู้จักพระอาจารย์แต่ถ้าพระอาจารย์ทำอย่างนี้หนูก็ไม่ไอ้นี่นะอืม จะมาบอกว่าอ่าบวชมายี่สิบสามสิบพรรษา ก็แล้วแต่ ถ้ายี่สิบสามสิบพรรษานั้นมันช่วย เสริมสมองพระอาจารย์ไม่ได้ที่มันหลงเชื่ออีโกหกลวงโลกนี่ก็เชิญเลยจ้ะนะคะคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืม
ทำคลิปออกไปหนึ่งคลิปนะคะก็สอนลูกนะคะลูกลูกลูกหน้า หน้ามนคนตัวอ่าลูกหน้ามนนะคะตัวกลมเหมือนเหมือนคางคกกันนะคะนะคะก็ยังไม่จบนะคะยังไม่จบนะคะ นะวันนี้ก็ขอพูดอีกนิดหนึ่งนะคะอีกนิดเดียวนะคะอย่าอวดฉลาดอย่าเก่งอย่าคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวสังเกตดูไหมตลอดเวลาที่คุณลุกขึ้นมาวิโรจน์แร่นอยู่บนถนนหนทางที่ไปวัดไปสอนอนี่นะมันทำให้คุณมีชีวิตยังไงคะบัดซบไหม บัดซบไหมลูกหนูบัดซบไหมตอนนี้ไม่ต้องร้องไห้ลูกลูกคางคกชนเขื่อนของแม่ไม่ต้องร้องไห้ลูกเก่งลูกเก่ง ลูกเก่งอยู่แล้วทนต่อไปลูกหัวบากหมดแล้วเบิ้มหัวลูกนะฮะหัวหนูนะบากหมดแล้วหนู นะยังไหวไหมหนูยังไหวไหมเอายาสักสี่ห้าอ่ากิโลไหมลูกหืมหนูไหวไหมลูกหืมไหวไหมแล้วหนูไม่ต้องมาบอกว่าพวก YouTube สายนายชัยพลหาแสงเดี๋ยวก่อนนะ ฉันพวกเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปหาแสงรู้ไหมแสงของตอนนี้แสงอะไรมาแรงที่สุดแสงที่กาโตะนั่นน่ะ ทำไมพวกฉันไม่ไปเกาะกระแสแล้วคะขนาดพิมพ์พิพายยังเกาะกระแสที่กาโตะอยู่เลยถ้าพวกฉันหิวแสงอย่างที่เธอคิดนะพูดแล้วนะคะช่วงนั้นก็คดีอ่าน้องเต็มอ่าน้องอ่าเมมโรเน่นะคะ ล่าสุดนี้ก็ที่กาโตะนะ ทำไมพวกฉันไม่ไปเกาะแสงละจ๊ะอ๋อก็มีการล้อเลียนนิดหน่อยละเนาะสันคงสันเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของธรรมดาเพราะข่าวเขาดังมาจากสันเขื่อนนะลูกลูกรู้หรือยังอย่าเที่ยวหาบอกว่าคนนั้นคนนี้หิวแสงตัวเองนะยิ่งกว่าวิ่งชนแสงจนแสงดับนะคะลูกนะแต่สอนมวยคนอื่นเขาน่ะลูกลูกต้องหยุดตอแหลและโกหกก่อนนะลูกอืมมาวันนี้เป็นวันแม่นะลูกนะแม่ก็จะอธิบายหน่อยนึงนะคะสอนนิดเดียวนะคะสอนลูกนิดนึงนะคะลูกคางคกอันชนชนเขื่อนนะลูกหัวบากหัวนั่นหมดแล้วลูกนะเป็นยังไงล่ะบรรดากองทัพอืมคางคกช่วยไหมอ่ะเขามีใครเขาไอ้นี่มั่งทุกคนปิดประตูบ้านหนีลูกต้องนั่งร้องไห้เดียวดายอยู่ในห้องเช่านะลูกนะเดี๋ยวก่อนนะแม่ว่า ลูกต้องพิจารณาใหม่นะลูกลูกเปลี่ยนบทบาทใหม่เลยนะลูกไม่ต้องไปนั่งโกหกตอแหล เอฟ ซี ไม่ต้องไปโกหกตอแหลตัวเองแล้วทุกวันนี้ลูกอยู่ในความโกหกอยู่ในการอยู่ในความมโนถ้าลูกเป็นไบโพล่าลูกรีบเข้ารับการศึกษาไอ้รับการรักษาด่วนลูกนะถ้าลูกเป็นบ้ารีบไปศรีธัญญาเลยลูกนะมันอาการมันจะได้รีบทันรักษาลูกนะเดี๋ยวเกิดเกิดกลายเป็นว่ารักษาไม่ได้ต้องใส่ทรงใส่โซ่ล่ามไว้เป็นเรื่องเลยนะลูกนะอันนี้เป็นห่วงนะคะลูกค้านะนะคะคุณลูกค้าคังคกเอ้ยนะคะคังคกต้องเข้าใจนะลูกว่าวันวันวันลูกอ่ะสร้างแต่อ่านั่งโกหกสร้างเรื่องหลอก เอฟ ซี เอ่ยหลอกตัวเองเอ่ยอ่ะมันไม่โอเคนะคะลูกค้าเชื่อแม่เหอะเชื่อแม่สักครั้งหนึ่งเถอะนะไม่ไหวแล้วนะอย่าตอแหลอืมอย่าอย่าอย่า เอาเอาแต่ความเร็วๆให้คนอื่นแล้วเอาความดีเข้าตัวเองที่หนูพูดมาน่ะนะ ทั้งเลวทั้งดีเนี่ยมันไม่ได้เคยเข้าตัวหนูเลยรู้ไหมลูก มันเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วในตัวลูกอ่ะมันเป็นธาตุ ของความอ่ามโนไปหมดแล้วเพราะไม่รู้ว่าไหนเรื่องจริงเรื่องปลอมเลยลูกเอ้ยนะพูดมาแต่ละคำนี่แม่ไม่รู้เลยว่าลูกไปสรรหาคำพูดมาจากไหนนักหนาวันวันนี้คือมันลอยมาจากไหนคะลูกหมดยาใช่ไหมคะหนูหมดยาใช่ไหมลูกเดี๋ยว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 นี่แม่พูดเพราะแล้วนะพูดเพราะไม่มีอะไรไม่ได้ด่าลูกนะลูกแม่เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงมากเลยคางคกชนเขื่อนของแม่นะหัวบากหมดแล้วลูกนะจิมมี่ก็เน่าแล้วลูกนะโอ้ไปรักษาเหอะนะก่อนที่มันจะ ลามไปถึงปากอะลูกนะแต่แม่ว่าลามไปเกินปากแล้วลูกนะมันทะลุเข้าไปในลำไส้แล้วลูกนะตดออกมายังเหม็นเลยอะนะเออไม่ต้องไปเที่ยวว่าคนนู้นคนนี้เขาหิวแสงลูกแม่คิดว่าลูกนั่นแหละยิ่งกว่านะคะตอนนี้ไปอยู่กับแสงอะไรคะแสงหน้าเมนที่เขาจะคอยไว้จุดอันทำอะไรอะทำเผาเอ่อหีบศพนั่นน่ะหนูไปหาแสงตรงนั้นแล้วนะลูกรู้หรือยัง พวกแม่แม่ไม่จำเป็นจ้ะนะคะพวกแม่แม่นั่งอยู่กับที่จ้ะพวกแม่แม่อยู่ในบ้านจ้ะไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้ะนะนั่งทำงานขายของออนไลน์สบายไปนะคะลูกจะขายไม้แหย่จี้มี่ก็ไม่เป็นไรลูกไม้แหย่จี้มี่ของลูกนะอาจจะศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจอาจจะศักดิ์สิทธิ์กับ เอฟ ซี บ้าบ้าบอๆของลูกนั่นแหละนะอุ้ยไม่ต้องไปเที่ยวว่าคนนั้นคนนี้แล้วก็ประเภทที่ไอ้อะไรนะไปว่าเมียเบาเบาเหม็น ไม่ต้องไปบอกหรอกค่ะนะคะเมียบ่าวเหม็นไหนจ๊ะอุ้ย ถ้าเขาไม่รู้จริงก็ไม่ออกมาทำคลิปหรอกค่ะนะคะแล้วลูกรู้ไหมว่าเมียบ่าวเหม็นกับบ่าวเหม็นน่ะนะเขาเป็นคนแรกๆเลยที่เข้าไปในจังหวัดมุกดาหารน่ะเป็นคนแรก YouTube คนแรกเลยที่เข้าไปรู้หรือยังลูกตื่นตื่นตื่นลูกหรือลูกกินยาผิดลูก บอกแม่ด้วยสงสารนะนี่สงสารนะแม่สงสารหนูนะลูกบอกเลยว่าอาการหนักขึ้นทุกวันแหมพอได้น้ำสเปิร์มเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหลูกดีดาออกมารีเรี่ยวรีแรงมีเงินติดกับในบัญชีสองร้อยสามร้อยเดินโอ้อวดโอ้ยวันนี้ไม่กินค่ะทุเรียนเจ็บคอ <laughs> บอจะบ่มีเงินซื้อนะคะเงาะกิโลไม่เท่าไหร่สามกิโลร้อยกิโลนึงก็พอแล้วลูกสามสิบบาทสามสิบห้าบาทเนาะกินไปก็กินแค่นั้นไปก่อนไอ้ส่วนทุเรียนมันแพงอยู่ยังแพงอยู่กิโลหลักร้อยอยู่ลูกกินไม่ไหวไงลูกนะเออไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยแหม หัวเข้ามาหาที รู้สึกว่าดิดดีดิดดีนะวันนี้เราอุ้ยนะคุณจะไปซื้อส้มตรงส้มตำแม่ว่าไม่ต้องหรอกลูกนะคะที่วัดเขาก็มีน้ำปลาปลาร้าอันบักกอเพิ่นก็สิปลูกไว้ในสวนน่ะนะไปตำส้มตำอันเข่าหุงในอุ้ยวัดมีเข่าอยู่แล้วล่ะนะไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยเก็บเงินไว้จ่ายค่าเช่าบ้านเช่านะลูกนะโอเคฝากไว้นะลูกเตือนสติลูกเตือนสตินะคะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวลพบุรีด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย
มึงสิมึงบอกว่ามึงเป็นเป็นคนจบสูงอะปริญญาโทปริญญาอะไรเออ
ครับมันนั่งฟังอยู่แม่
เออนี่เหรอคนจบสูงนี่เหรอ
แม่มันนั่งฟังอยู่
อ่าผู้ดี
มันนั่งฟังอยู่อีหยาดนั่งฟังอยู่
เออ นั่งฟังให้มันมาฟัง
ครับ
ให้มันมาฟัง
ครับ
นะฮะ อ่าอยากเจอกูก็มาเลยนะ
ครับ
นะ อ่า
แม่ของขึ้นแล้ว
นะ ไม่ใช่ที่แม่ต้องดุต้องด่าต้องว่าเนี่ยเอาไปใช้ดุลวินิจคิดพิจารณาตัวเองนะฮะไม่ใช่ออกมาตอบโต้นะฮะหลายช่องต่อหลายช่องเขารังเกียจคุณ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะถ้าฉันไม่เตือนสติคุณคนรอบข้างเตือนสติคุณไม่ได้ก็ต้องเป็นคนข้างนอกเข้ามาเตือนสติคุณจะฟังไม่ฟังก็สุดแล้วแต่ถ้าคนกินข้าวหรือมีความคิดมีความคิดเห็นหรือว่ามีใจเป็นธรรมหรือว่ามี เขาเรียกว่ามีพระในใจอ่ะนะเออเขาจะต้องเบาบางและจะต้องหยุดพูดไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าตัวเองนี่ดีกว่าคนอื่นหรือยังนะ
ครับ ครับ
ตัวเองอ่ะดีหมดแต่คนอื่นอ่ะชั่วหมดมันใช้ได้เหรอคนแบบนี้เออ
ครับ ครับ
เออการที่รอลงอาญาตรงนี้สองปีอ่ะคุณออกมาเพ่นพ่านมาด่าเขาไปไล่แจ้งคมแจ้งความอ่ะมาทำถูกไหมเออมันสร้างปัญหาให้สังคมเยอะแยะไปหมดนะคะ
ครับ
เออนะคะคุณยังไม่รู้อีกไหนบอกว่าเก่งเก่งกฎหมายจบสูงเป็นคุณนายนะเป็นผู้ดีผู้ดีคงไม่มาหาทำแดกแบบนี้หรอกนะกูจะบอกมึงให้
อืม ครับ ครับ
นะเออผู้ดีมาจากไหนบ้านเช่าค่าซื้อนี่นะเออ
ครับ
ไม่ใช่กูไม่รู้จักมึงไม่ใช่กูไม่รู้ประวัติมึงนะไอ้รถที่มึงขี่ก็ผ่อนงวดหมดยังถ้าเป็นของกูนะกูไม่ได้ดูถูกรถรุ่นที่มึงใช้กูปลูกกูหงายท้องปลูกสะระแหน่ไปได้อีชิบหายมาอวดเก่งเออ
ครับ <laughs> เห็นภาพแล้วครับคุณแม่
เออ มาอวดเก่ง แล้วมึงรอแล้วกันอีกสองนะคะ จากกกอกยูทูบเบอร์อีกสองมึงไปพาดพิงไปว่าเขาหน้า มึงก็ไหนมึงบอกว่ามึงรู้กฎหมายแล้วฉะไหนเอารูปเขาไปโชว์ขนาดนั้นล่ะคะเออไปว่าช่างพงไปว่า
อื ม ครับ
นายโพธิ
ครับ
อะ มึงรอแล้วกันไม่ใช่มึงไปขู่เข้าไปเต่างอยเข้าไปสถานีตำรวจเต่างอย
ครับ
วันนี้นะคะกราบขอโทษสภ.เต่างอยดิฉันอยากถามเจ้าหน้าที่เต่างอยหรือผู้กำกับเต่างอยนะคะ อันนี้เสียงจาก เอฟ ซี ข้างนอกนะคะ ขอถามให้พี่น้องประชาชนหายข้องใจหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ
อะท่านผู้กำกับเต่างอยคะ
ครับ
อีไอ อีการากินีหรืออีหมีควายคนนี้ที่เข้าไปแจ้งความในสภอเต่างอยเขาบอกว่า เขาเข้าไปเจ้าหน้าที่ของสภอเต่างอยเป็นพรรคพวกของเขาเขาถึงได้มาโจมตีประชาชนดิฉันถามว่าโรงพักที่ท่านอยู่น่ะมันเป็นของประชาชนใช่ไหมคะใช้ร่วมกันทั่วประเทศใช่ไหมคะฉะไหนต้องยึดให้ อีกาลกินีหรืออีหมีควายคนนี้อาเข้าไปครอบคลุมครอบงำเกี่ยวกับหน้าที่การงานของท่าน
ครับ
ไปนั่งไลฟ์สดในสภอเต่างอยหรือโรงพักเต่างอย
ครับ
ผ่านหน้าโซเชียลทำได้เหรอคะมันผิดกฎผิดระเบียบผิดวินัยหรือเปล่าคะ
ครับ
ถ้าคุณไม่เดินเรื่องจุดนี้ดิฉันจะเป็นผู้เดินเรื่องถือหนังสือไปด้วยตนเองที่กรมตำรวจให้ลงมาตรวจสอบนะคะว่าอะไรมันเป็นอะไรนะคะ
ครับ ครับอื
นะคะ
มก็ฝากเรียนเนาะแชร์แชร์คลิปนี้ต่อไปนะครับท่านใดแชร์ได้แชร์นะครับเนาะก็อ่าอยากให้อ่าทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้กำกับสภ.เต่างอยนะครับเนาะทำไมครับ
ให้ผู้ ขอเรียนเชิญผู้กำกับสภอเต่างอยเข้ามาฟังตรงนี้นะคุณไม่แจ้งเดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปแจ้งนะคะไปแจ้งที่กรมตำรวจลงมาตรวจสอบว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้มีอำนาจในสภอเต่างอยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาโรงพักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่องไอ้เชฟดันไข่ค่ะมันลงคลิปเมื่อกี้นี่เองบริยาตก็ก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะลมก็แรงแรงกับเพื่อน เพื่อน เอฟ ซี ค่ะแต่ว่าพอเห็นคลิปมันค่ะ ที่มันเอาผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มาด่าหยาดเรื่องที่ว่า อ่าที่มีปัญหาโรงพักวันนั้นนะคะ หยาดก็มาโรงพักโชคดีค่ะ ร้อยเวรสารวัตรคนเดิมพอดีมี มีอ่า ประชาชนมาแจ้งอยู่หยาดก็เลยออกมารอข้างนอกค่ะนี่เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เองค่ะ เดินเข้าไปห้องเมื่อกี้นี่พอดีสารวัตรท่านมีอ่า ประชาชนแจ้งความ <coughs> แจ้งความอยู่เนาะหยาดก็เลยถ่ายให้ดูค่ะว่า เพิ่งเห็นเชฟไอดันไข่อ่ะ แล้วก็มีแม่ปากปลาร้าคนหนึ่งนะที่มาด่าด่าหยาดแล้วก็บอกว่าจะมาอ่าโรงพักเต่างอยนะแม่ ถ้าแม่มีค่ารถนะแม่คุยว่ารวยนะแม่พอจะมีค่ารถนั่งรถมาก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้เออหรือว่าจะขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นี่ค่ะหยาดก็มีรถแค่นี้แหละไม่ได้รวยหรอกค่ะ แต่ <coughs> มาถึงโรงพักแล้วค่ะ อ่าไอเชฟดันไข่นะคลิปมึงที่มีอีแม่เข้ามาด่าเรื่องโรงพักนี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าจะมาร้องเรียนหรือมาอะไรไม่ต้องเห่านะคะ มาเลยอุ้ยลมแรงมากค่ะตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี นะคะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ค่ะวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายสามโมง ยี่สิบค่ะพอดีหยาดเพชรก็เผลอหลับไปตื่นขึ้นมา มีคนส่งคลิปของไอ้เชฟดันไข่กับแม่ปลารงปลาร้าที่อวด อวดเก่งอวดรู้แล้วก็จะร้องเรียนนะคะอ่ามาตอนนี้มาถึงนี่แล้วค่ะ มาเลยค่ะสารวัตรบอกว่าจะมาร้องเรียนจะมาอะไรก็มาอย่าดีแต่เห่าหอนนะคะ และตอนนี้หยาดเพชรก็จะแจ้งคดีหมิ่นประมาทพรบคอมของเชฟดันไข่นะคะ โดยมีเงาเสียงของผู้หญิงคุณแม่ในคลิปนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็บอกก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะคะพอดีเพิ่งมาถึงนี่ค่ะเงียบมากโรงพักวันอาทิตย์เงียบมากอย่าเพิ่งมาถึงหน้าตาก็ไม่ได้แต่งค่ะตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันมาเลยนี่ค่ะตอนนี้ก็อยู่โรงพักนะคะ ให้เห็นเลยนะคะ ว่ามาแจ้งความอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แจ้งความจนเกรงใจเจ้าหน้าที่แต่ยังไงเราก็ต้องแจ้งค่ะ เพราะท่านผู้กำกับบอกว่าถ้าโดนรังแกนี่แจ้งได้ตลอดยี่สิบสี่นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้กำกับสภ.เต่างอยนะคะสภตเต่างอยด้วยที่ท่านเมตตาและเข้าใจนะคะว่าถ้าไม่มีคดีหยาดเพชรก็คงไม่มานะคะ นี่ก็คือมาแจ้งเพิ่มนะคะสำหรับช่องเชฟดันไข่ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ